สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมาดามจินพากินพาทำอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะพามาอ่อมเนื้อนะคะ เนื้อติดมันค่ะ ชมกันได้เลยค่ะ
ก็จะมี
นะคะ มะเขือเปราะนะคะ แล้วก็มีบวบ มีผักกาดขาว แล้วก็ดอกแคผักชีนะคะ ผัก ไอ้ดอกหอมค่ะ ต้นหอม ดอกต้นหอมนะคะ ที่มันเป็นดอกนะคะ มันจะหวานมากเลยค่ะ แล้วก็มีใบชะพูด้วยนะคะ อันนี้เนื้อเราหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงอ่อมนะคะ ที่เราตำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปลงมือทำกันได้เลยจ้า ตั้งหม้อไว้เลยค่ะ ใส่น้ำไปนิดหน่อยนะคะ 1ถ้วยนะคะ ใส่รสดีลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาเครื่องลงไปเลยค่ะ เครื่องเราก็จะมีตะไคร้นะคะ หัวหอม พริกแห้ง มีกระเทียมค่ะ แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ คั่วให้มันสีเหลืองๆนะคะ แล้วก็โขลกรวมกันเลยค่ะ เอาลงหม้อเลยค่ะ ใส่พริกสดด้วยก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบค่ะ ใส่ลูกโดดลงไปเลยก็ได้ ถ้าใครต้องการเผ็ดๆค่ะ ตั้งให้เดือดนะคะ ตั้งหม้อเดือดแล้วเราก็จะเอาเนื้อที่เราหั่นลงไปค่ะ อันนี้น้ำปลาร้ากับผงชูรสนะคะ เครื่องปรุงค่ะ ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ รอให้สุกก่อนนะคะ ผักค่ะ กำลังจะได้ที่แล้วค่ะ น้ำลายไหลเลยค่ะเพื่อนๆ รอนะคะ อีกแป๊บเดียวก็จะได้กินแล้วค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ อ่อมเนื้อค่ะ สุกแล้วนะคะ ผักสุกแล้วค่ะ มะเขือก็สุกแล้ว หอมมากๆเลยค่ะ อ่อมเนื้อใส่ผักรวมมิตร ผักเยอะๆเลยค่ะ โอเคนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ใส่ผงชูรสน้ำปลาร้านะคะลงไป ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้นะคะ ไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ